สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า วันนี้มาตกฮ่องสาย เขาตื้อฝายน้ำขุ่น แล้วก็น้ำนักนักเจ้า จ้าวป้าอยู่บนนั่งบนตะฝั่งนะเจ้า ลงไปในน้ำบ่ได้เลย น้ำเลิก <laughs> วันนี้เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่งลงเหมือนเดิม มาตั้งเมื่อ 11 โมงแล้วเจ้า แต่บ่ตั้งกล้อง แล้วก็ได้ป๋าอยู่ ต๋อนนี้ก็ได้อยู่ ป๋าตะเพียนอยู่สองตั๋ว ป๋าสร้อยสองตั๋ว มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อ ตะกี้บ่ได้ถ่ายเจ้า <laughs> ป๋าตั้งยำนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป้อแม่ไปไหนหมดเจ้า ต้องตั้งเมินๆ นะ ยกกำเจ้า ตั้งมันก็บ่ได้ ยกมันก็บ่ได้เจ้า โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ตี้ตักป๋า จ้าวป้าก็เอาขวบอัน <laughs> ขวบป๋าเจ้า ป๋าสร้อยมันจะกระโดดออก ป๋าขาปกเจ้า บ่กระโดดเลยเจ้า <laughs> ขอบคุณเจ้านักเจ้าตี้บ่กระโดด <laughs> ถ้ากระโดดนี่จะ ป๋าอีกค่ะ มันได้อยู่นะเจ้า โอ๊ย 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 ป๋ากดเจ้า เหลือเจื้อเจ้า ได้ป๋ากด ฮ้องออดแอดออดแอดเจ้า ตั๋วอันตรายเจ้า <laughs> ตี้ก็บ่ใจ้แตบนะเจ้า แต่มันมาเข้า นี่เจ้า ป๋ากด โอ้ย <laughs> ตั๋วใหญ่อยู่เจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า วางแฮงก็บ่ได้เจ้า <laughs> ต้องวางก่อยๆ เจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า <laughs> ไปหื้อออกบ่ออก เขย่าแฮงก็บ่ได้เจ้า เพราะว่าเขียม <laughs> ยิงบ่ได้เจ้าต๋อนนี้ อลิสมาตวยหาเจ้าป้าเจ้า โอ้ย ฮ้อนเด้อ บุกบุญมาหา
ฮ้อนจ๋น
<coughs> อลิสทาแป้งก่อวันนี้
วันนี้บ่ได้แต่งหน้าเจ้า หน้าสดเจ้า
สวยธรรมชาติเจ้า
ฮ้อนเจ้า
<laughs> อลิสก็อยากตก แต่บ่ค่อยมีเวลาตก ก็ต้องผ่อหลานแล้วก็เปิดร้าน โอเคเจ้า โอ้ยฮะ โอ้ อุ๊ย ว้าย อุ้ย
ป๋าหยังน่ะ
ถ้าจะป๋ากระสูบหลวงนะเจ้า หางแดงๆ ก่อ
บ่ฮู้ บ่หันนะ หันมันปุ่งออกอะ
หางแดงๆ มัน
เข้าแล้วนะ อย่าลองยก อันนี้
ยกจ้า
โอ้
ชะล่าใจ๋ไง
ของเฮานั่งแจ่ขนาด แจ่
โอ้ย ป๋านิลเจ้า ตั๋วแรกเจ้า ป๋านิล แม่มีไหนเจ้า
นั่นเหรอ ถ้าหน้าป๋าจะป๋าตั๋วใหญ่
ป๋าตะเพียน
ใช่ไหม
ป๋าตะเพียนเจ้า หนึ่งตั๋ว โอ้ย มานิ่มๆ เจ้า ป๋านิลเจ้า นึกว่าบ่ได้เจ้า <laughs> ดักวิดดักวอยเจ้า นี่เจ้า ป๋านิล ว้าย ออกไปตั๋วนึ่งเจ้า ได้สองตั๋วอยู่ ป๋าสร้อยมนเจ้า บัวลอย โอ้ย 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 ป๋านิลเจ้า ตั๋วงามอยู่เจ้า นี่เจ้า ตั๋วงามๆ อยู่ อุ๊ย ป๋าขาวปกเจ้า อุ๊ย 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 โอ้ย ป๋านิลแหมละเจ้า โอ้ย ป๋าขาวปกเจ้า อุ๊ย อุ๊ย ป๋าขาวปกแหมละเจ้า อุ๊ย อุ๊ย ป๋ามันเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายติดขึ้นตั๋วเจ้า จะได้ก่อเจ้า <laughs> ลุ้นเจ้า ลุ้น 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 ลุ้นเจ้า ลุ้น ได้ละเจ้า คือป๋าเขียมขนาดเลยเจ้า ป๋าติดตั๋วนี่คือแบบว่ายังกับถูกหวยเจ้า โอ๊ย อุ๊ย ป๋าสร้อยก๋มเจ้า นึกว่าป๋าตั๋วหลวง มุดขอบจ๋ำ <laughs> เจ้าป้าจะหื้อผ่อป๋าสร้อยก๋ม มันก็น่าฮักอยู่เจ้า นี่เจ้า บ่ค่อยหันที มันจะมีลายตวย หน้าต๋ามันน่าฮัก อุ๊ย อุ๊ย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วอ้วนขนาดเลยเจ้า หิงโกหัวดังกุก หัวโนไปปุ้นละก่อเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ไปเจ้า ป๋านิลเจ้า โอเคเจ้า หมดแฮง วันนี้มาก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้เจ้า นั่งจ๋นต๋อนนี้ 4 โมง 4 โมง 4 โมงป๋ายน้อยๆ แล้วเจ้า เดี๋ยวจะปิ๊กบ้านไปเยียะกับข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นตี้บ้านเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอ้ย ฮ้อน แสบหน้าแสบต๋าหมดแล้วเจ้า วันนี้ฮ้อนขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า เถิงบ้านในสภาพตี้อิดโรย มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า ได้สักกิโลป๋ายเจ้า ป๋านิล ป๋าตะเพียน ป๋าสร้อยข้างลาย แล้วก็ได้ป๋ากดมาตั๋วนึ่ง นี่เจ้า ป๋าก็ตั๋วงามๆ เลยเจ้า เพราะว่าป๋ามันน้ำนัก แต่มันเข้าน้อย มันเข้าตั๋วงามอยู่เจ้า โอเคเจ้า โอ้ย เจ้าป้าหมดแฮง เจ้าป้ายกเวลา ใจ๊เวลาหลายชั่วโมงกั๋นนะเจ้า 5-6 ชั่วโมง แต่ก็พยายามเก็บให้มันได้อะเจ้า ก็ได้อยู่ น้ำมันเลิกบ่ค่อยตันนะเจ้า บางทีตำแล้ว ป๋าตั๋วใหญ่เจ้า มันกระโดดออก กระโดดออกเจ้า พอเฮายกมันก็บ่เข้า พอเฮาตำไว้ก็มันก็กระโดดออกไปเลย มันทิ่มใส่จ๋ำมันก็สะดุ้ง ตี้มันต้อม ป๋าก็นักอยู่เจ้า น้ำก็จัดเหมาะอยู่ แต่ก็ก่อยเก็บเอาก็ได้อยู่เจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ติดตามรับชมช่องจ้าวป้าเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามจ้าวป้าตวยนะเจ้า มาปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย